โดนครับ เตะจิ๋วครับตัวนี้ นี่เป็นเตะแก้คันจิ๋วนะครับ เตะแก้คันจิ๋วสีส้ม กับช่อนนะครับ ช่อนจิ๋ว ตัวเข้าเหยื่อแล้วครับนะครับ เข้าอ่า เข้าปากครับหนึ่งตะขอนะฮะ นี่ครับ เตะจิ๋วครับ ช่อนจิ๋วครับ ช่อนแว้นครับ โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม เตะแก้คันจิ๋วนะครับ สุดยอดมากครับ